ร่วมเชียร์ร่วมเป็นแรงใจให้พวกเราทีมงานรุ่งอรุณเอ็นเตอร์เทนเมนต์นะครับผม
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่า จะคอย และหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กัน หลายวันเมื่อกับเดียวเดียว ได้เวลาแค่นาฬิกากำหนด
ติ๊กติ๊กตอกตอกติ๊กติ๊กตอกตอก
รุ่งอรุณต้องง นักร้องนางรำนักดนตรี หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วคืนพรุ่งนี้พบกัน
ลาลา ลาลาลารุ่งอรุณขอลา ลาลา ลาลาลารุ่งอรุณขอ ลา สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมวาจาใดไม่สุภาพนะครับการกระทำใดที่ไม่สมควรต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับค่ำคืนพรุ่งนี้ก็พบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับผมรุ่งอรุณเอ็นเตอร์เทนเมนต์นะฮะแล้วก็น้องๆนางรำสาวสวย3คณะ3เวทีอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ